สวัสดีค่ะ วันนี้เชอรี่จะมาสอนเทคนิคการใช้ Google Translate หรือ Google แปลภาษานั่นเองนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงบนโทรศัพท์มือถือของเราก่อนนะคะ ข้อดีของแอปพลิเคชันนี้นะคะ คือแปลได้หลายภาษามาก แล้วก็มีฟังก์ชันการแปลจากการพิมพ์การพูดแล้วก็จากรูปภาพนะคะ ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย พิมพ์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษลงไป แล้วก็จะได้คำแปลที่เป็นภาษาไทยออกมานะคะ สามารถฟังเสียงได้ทั้งสองภาษาเลยค่ะ
เบ็ดเตล็ด
Miscellaneous.
ทำให้เรารู้ความหมายแล้วก็ออกเสียงนั้นได้อย่างถูกต้องนะคะ การแปลภาษาจากภาพให้ไปที่ไอคอนของกล้องนะคะ ใช้กล้องโฟกัสไปที่คำที่เราต้องการที่จะแปลความหมายนะคะ จากนั้นเห็นไหมคะ ตัวหนังสือมันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาที่เราต้องการ อันนี้จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะคะ เห็นไหม ออกมาได้แบบว่าถูกต้องเลยค่ะ เมื่อเราต้องการล็อกภาพนะคะ ไม่ให้มันเคลื่อนไหวเราก็ไปที่ Pause Translation นะคะ กดไปเลยค่ะ เมื่อเราต้องการที่ continue นะคะ ต่อเนื่องเราก็กดไปที่ continue ภาพนั้นนะคะ อันนี้จะ continue ไปที่ลอง translate ในคอมพิวเตอร์ดู ก็ส่องไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ เห็นไหมคะ มันก็แปลให้เป็นภาษาไทย โดยที่เราไม่ต้องไปแบบว่าพิมพ์หรือว่าทำให้มันยุ่งยากค่ะ แค่เอากล้องไปจ่อตัวหนังสือที่เราต้องการ มันก็จะแปลความหมายให้เราได้ค่ะ ค่ะยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ